นะคะโอ้โหสุดมานอันนี้ดึงออกเลยนะคะแต่เราไม่เอาเดี๋ยวให้ดอกใหม่มันขึ้น รอบถัดไป อือ
<laughs>
โอ้สวยมากเลยเสียงดึง นี่ นี่
โอ้ใหญ่ครับ
อะไรคะ กระเจียวเหรอ
ปีโมก
สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกตอนนี้เราก็มาอยู่โคกอีลอกแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะหาอีลอกกันค่ะ นี่นะคะเจอแล้วหนึ่งดอก นี่เราก็จะดึงเลยนะคะอันนี้คนหลอก นี่ได้แล้ว เจออีกแล้วค่ะ นี่เราก็จะดึงนะคะ นี่ ถ้าแบบนี้ยังไม่พอเอานะคะมันยังสั้นไปนะคะ เราโอ้กำลังขึ้นผุดเยอะแยะเลย นี่ค่ะ อันนี้อ้วนมากแล้วก็จะเอาเลยนะคะ ได้ไหมนี่ ต้องดึงแบบนี้ค่ะถ้าดึงแบบนั้นไม่ขึ้น อือหือ นี่ค่ะเรื่อยๆ เก็บอย่างเดียวนะคะวันนี้ พอได้นะคะนี่ อ่อนสอนค่ะทุกคน ถ้าฝนลงนี่เยอะ นี่นะคะที่มันกำลังขึ้นใหม่ ยังเป็นดอกตูมอยู่เลย อ่ะพี่วายก็มาละ นี่ค่ะกำลังขึ้น สวยๆเลย นี่นะคะดึงได้เยอะละเดี๋ยวเอา กองไว้รอพ่อนิ่มก่อน ตรงก้อนหินนี่แหละนี่ นี่นะคะโอ้โหนี่หนึ่ง ตรงนี้ก็สองละ นี่นะคะเดี๋ยวเราก็ดึงกัน ดึงล้อคุณพ่อ นี่ อือหืออือหือ โอ้สวยมากเลย อันนู้นด้วย อึ๊บนี่ นี่ค่ะได้ละ เอาไปกองรวมกันไว้ นู่นนะคะพ่อนิ่มก็ แกก็ได้อยู่นะ โอ้กำลังขึ้นแบบ เล็กๆกำลังเยอะเลยค่ะ โอ้โหอุปกรณ์พร้อมนะคะ ตะกร้า น้ำก็ใกล้จะหมดแล้วค่ะเราก็คงจะเลาะลงนะคะเลาะกลับละ ไม่ได้เอามาเยอะเอามาขวดเดียวทั้งพี่หวายด้วย นี่นะคะ โอ้โห อันนี้ก็ปล่อยให้ยาวก่อนนะคะสองสามวันนี่มาเอาได้เลย พ่อก็เดินลงมาละ เดี๋ยวเราก็จะไปดึงต่อกันเลย พ่อนิ่มเอาอยู่ก้อนหินด้วยนะ กองไว้แล้วค่ะ อยู่ก้อนหินน่ะ เอาไปใส่แย้งให้หน่อย อือหือ เจอแล้วค่ะเนี่ย อือหือ อือหือ อันนี้พ่อใส่แย้งหน่อย มารวมกัน ยังไง โอ้ได้เยอะขนาดนี้ล่ะ น้ำยังอยู่ไหมคะ
เด็กน้อยนะเมื่อนะ
พอได้ก๊อกไหม <laughs> ดับกระหายไหม
เมื่อแต่ เต้นระวงแล้วยังมาขึ้นภูอยู่
ก็พี่ไม่ได้เต้นนี่เนาะ
นั่งเบิ่งก็เมื่อยแล้ว
<laughs> ก็พี่ไม่ได้เต้น นี่เอา สองดอกนี่
นั่นเลยสัตว์
ไม่เอามันสั้นไป
มันบ่พอแกง
เดินก็ระวังค่ะ หนามเพชร อือหือ มันก็จะมีหลายสีนะคะ เอฟ ซี ซี แบบนี้สีขาวๆเนาะ เขียวๆเราก็จะมีแบบลายๆด้วยนะ ลายๆนี้จะไม่ค่อยเห็นนะถ้าไม่สังเกตนี่ไง ลายออกจะม่วงๆ พอถึงเรียกอีลอกอีลายนะคะทุกคน นี่คุณราย <laughs> มาปนกันแล้ว อืม โอ้โหอันนี้ใหญ่มากค่ะ ลำเดียวนี่ น่าจะอิ่มเลยค่ะ เอฟ ซี โอ้โห ใหญ่จริงๆ เดี๋ยวคุณแม่วางนี่ไว้ก่อน เพราะว่ามันใหญ่ไม่รู้จะดึงขึ้นไหมนะคะนี่บอกโอ้โห โคตรเลยค่ะ พี่วายก็โอ้โหผ่านบ่อยเหลือเกินนะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่หาที่จับก่อน ป๊าดเบลอเลย ไม่รู้จะขึ้นไหมนะนี่ โอ้โห ดูเกือบเมตรเลยนะคะเนี่ย ดูลำป๊าด พ่น จนได้แหงนดูเลย เห็นอีกแล้วค่ะ เอฟ ซี เรื่อยๆ จับติดโคนเลยนะคะนี่ รกมากเลย โอ้โหนู่นต่อหน้าพ่อก็เยอะ นี่ไงโอ้สวยมากเลยพ่อสองสาม โอ้โหนี่ อยู่ใกล้กันนี่ มันมีสองสีเลยนะ นั่นไง ออกจากม่วง
แก่แล้วบ่
เดี๋ยวอันนั้นไม่เอา เออนั่นไงโอ้สวยมาก โอ้โหดังอ้วๆเลย
ยังยัง
อ้าวนี่ โอ้สวยมากเลยค่ะ นี่นะคะ ลืมกินน้ำแล้วเมื่อกี้นี่ ตึ๊ด ข้างล่างอีก เรียบร้อย นี่นะคะเจออีกแล้ว โอ้ยแบตจะหมดแล้วค่ะ แถวพ่อนี่ยิ่งเยอะเลย รีบเก็บค่ะ จะได้ลงละ โอ้อ้วนมาก โอ้ไม่ขึ้นเลยแน่น ได้แล้ว อืม อ่ะพ่อ โอ้ย นี่ค่ะ แบตเตอรี่โทรศัพท์หมดแล้วค่ะ เดี๋ยวก็คง กลับกันแล้วเนาะพ่อนิ่ม
กลับแล้วครับ
นี่นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปถัดไปค่ะ ก็ขอสวัสดีค่ะ